เดตข่าวบันเทิงกันค่ะเบิ้ลปทุมราชลงณหน้าทองความสามารถก็ส่วนหนึ่งมูเตลูก็ส่วนใหญ่ติดตามกันค่
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะรวมไปถึงข่าวนี้คุณผู้ชมคะเคลียร์ใจกันแบบไม่
ะ
อืม
ต้องมีอะไรคาใจนะ 50 งานไม่เทคิว
ค่ะ
โอ้โ
แล้วนะ
โอ
ห
พี่บ้อลแล้วก็พี่โชครถแห่คุณผู้ชมขามาปะทะกันแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
จ้ะ
อืม
คอนซี่คอนซี่นครศรีธรรม้ราชแม่เอ้ยแม่คนเต็มเวทีคุณผู้ชมขาหลายคนอยากมารอดูกันคู่นี้เปิดการแสดงกันอีกครั้งนั่นเองนะคะเมื่อวานนี้ผ่านมาจัดเต็มเลยค่ะแฟนเมืองคอนมารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยพี่น้องเออไปแหลกค่ะ
โอ คึกคักมาก จริง ค่ะ อืม อา
ขอเสียงคนที่อยากพบกับพี่บอลเชิญยิ้มหน่อยเลย คนไม่ชอบทำใครก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้า ไม่ชอบทำใครก็ไม่ได้ที่สุดท้ายนะไม่ชอบบอกชอบชอบ
เป็นไงโอ้โห
เขาร้องเพลงตลกด้วย
แดนกันยับบนเวทีก็ยังเต้นกันยับเลยคุณผู้ชมขาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่มี
เออ ทำไงก็ไม่ใช่
มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
สิทธิ์อะไรให้เธอมองมาแหมคิด้ว่าจะไม่ได้ยินเพลงนี้บนเวทีกันอีก่แล้วนะคะแต่ว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะแฟนเพลงได้ร้องเพลงตลกกันแบบเต็มเสียงเลยเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่พี่บอลเชิญยิ้มกับน้องโชคโชคมงคลหรือว่าโชครถแห่นี้นะคะ
โอ ใช ค่ะ ค่ะ
ได้กลับมาร้องเพลงดังเพลงนี้ด้วยกันบนเวทีเดียวกันอีกครั้งค่ะหลังจากมีดราม่าเดือดกันมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้วก็ดราม่าแบบว่าสดๆร้อนๆก่อนขึ้นบินด้วยนะ
อ่า
ภาพนี้ค่ะแฟนๆเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจเมื่อวานนี้งานแสดงคอนเสิร์ตสมโภชหลักเมืองนครศรีธรรมราชที่สนามโรงเรียนกัลยาณี2ทางด้านข้างศาลหลักเมืองนะแน่นไปด้วยแฟนคลับแฟนเพลงมาจับจองพื้นที่พร้อมกับส่งเสียงเฮกันลั่นคุณผู้ชมดูสิ
จัดเต็ม ค่ะ คนเยอะมาก
คือหลายคนก็มาให้กำลังใจนะไม่มีใครอยากให้ทะเลาะกันหรอกนะ
เออ สุดลูกหูลูกตา
ทันทีที่เห็นทั้งคู่ขึ้นร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งผ่านเรื่องไม่เข้าใจกันมาสดๆร้อนๆด้วย
ค่ะ
ทั้งพี่บอลเชิญยิ้มและน้องโชคบอกเลยว่าตอนนี้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรคาใจต่อกันค่ะแล้วจะเดินหน้าขึ้นเวทีพร้อมกันตามที่ได้รับงานกันไว้ล่วงหน้าเอาให้ครบทุกงานเลยและยืนยันได้ว่าทุกงานนับจากนี้จัด
ค่ะ
อืม
เต็มมอบความสุขให้กับแฟนๆเหมือนเดิม
อีก50 คิวยังแสดงร่วมกันเหมือนเดิมไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
รักกันนะคะต่อหน้าหลักเมืองรักกันอย่าทะเลาะกันค่ะ
นี่เขาไปแบบว่าให้คำมั่นสัญญากันแถว
ไง
ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองเลยนะคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมนะท่านคนกลางก็คือคุณพี่ผู้จัดงานนะคะเขาก็บอกเลย่ว่าต่อไปนี้ห้ามทะเลาะกันนะให้รักกันตลอดไปนะคะอย่างที่ภาพที่เห็นก็เสร็จงานทั้งคู่ก็โพสต์ภาพกันต่อเป็นภาพร่วมเวทีกันพร้อมกับทีมงานนักดนตรีค่ะไม่มีแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายแล้วนะฝั่งโชคบ้างฝั่งบอลบ้างไม่มีละตอนนี้เป็น
ใช เออ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ทีมเดียวกันแล้วก็ขอบคุณไปถึงแฟนๆทุกคนที่มาให้กำลังใจพี่บอลน้องโชคแบบเนืองแน่นเลยค่ะพี่บอลเขียนข้อความเอาไว้เลยว่าเห็นแบบนี้แล้วมันชื่นใจจริงๆเลยค่
อืม ค่ะ ค่ะ
แหมดิฉันก็แอบนิดนึงนะนึกถึงบรรดาพี่ๆศิลปินหลายๆคนที่แบบอ่อกมาแซวกันก่อนหน้านี้บอกว่าถ้า
อืม ค่ะ ใช อา
ค่ะ
ใครเทงาน50คิวพร้อมรับงานนะตอนนี้เลี้ยวรถกลับกันหมดแล้วนะ
อืม ใช่ก็กลายเป็นมุกขำๆไปนะคะก็ต่อจากนี้อีก49งาน
<laughs> ก็ดีกันแล้ว ค่ะ
จ้า
ค่ะ
คู่กันแน่นอนนะคะก็ใครที่เป็นแฟนคลับก็รอเชียร์ได้เลยตามคิวที่เหมือนเดิมเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
หวังว่า 49งานจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นแน่นแฟ้นเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ
ค่ะ อืม ใช่คนวงการเดียวกันเนาะ
ของแบบนี้ต้องใช้เวลาคุณผู้ชมค่ะมาดู
ค่ะ